เรื่องเล่าที่หายไป อาถรรพ์น้ำตกพรหมโลก จังหวัดนครศรีธรรมราช น้ำตกพรหมโลก เป็นน้ำตกที่มีนักท่องเที่ยวมาเสียชีวิตแล้วหลายราย จนต้องมีการนิมนต์พระเกจิมาทำพิธีล้างอาถรรพ์ของน้ำตก และพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง รวมถึงดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตทั้งหลาย ขณะนั้นพระครูปลัดได้นั่งสมาธิเพ่งจิตสื่อสารกับดวงวิญญาณที่อยู่บริเวณดังกล่าวเกือบครึ่งชั่วโมง ก่อนจะออกจากสมาธิและบอกว่าที่ตั้งศาลพระภูมินั้นหันผิดทิศ พร้อมบอกว่าใต้น้ำตกนี้เป็นที่อยู่ของพญานาคและบริวาร ส่วนลำธารข้างล่างนั้นมีต้นตะเคียนทองขนาด สองถึงสาม คนโอบ ซึ่งเป็นที่สิงสถิตของเจ้าที่เจ้าทาง แต่ระหว่างทำพิธีมีฟ้ามืดครึ้ม และลมกรรโชกแรงมีฝนโปรยปราย ก่อนจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติเมื่อเสร็จพิธี ปิดท้ายด้วยการรำถวาย ซึ่งปรากฏว่ามีหญิงสาวสองคนที่เข้าร่วมพิธีออกมาไล่รำที่ตนเองไม่รู้สึกตัว นอกจากนี้ยังมีผู้เข้าร่วมพิธีถ่ายภาพติดเงาลางๆของชายกลางคนที่กำลังนั่งชันเข่าอยู่กลางบ่อน้ำตรงที่คนจมน้ำ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ส่วนใครที่เคยไปมาแล้ว ความสวยงามเป็นยังไงบ้าง รีวิวให้ฟังกันด้วยนะครับ สนับสนุนคลิปนี้โดยตรวจผลลาวนอย ดอท คอม ตรวจผลลาวนอย ดอท คอม ลงผลไวค้นหาง่าย